จบกันไปแล้วสำหรับงาน Efin Let's Profit Run แต่ว่าเราไม่ได้จบกันแค่เหรียญนะ แต่เราจะมีอะไรให้ดู แทน ถุงนี้ได้มาจากงาน Efin เราเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ไม่เกี่ยว นี่เบอร์สวย แล้วก็ นี่ พี่เก๋ให้มา แล้วก็มีขนม นี่ แล้วก็ มีน้ำมะพร้าวค่ะ อิชิตัน นี่ก็อิชิตัน นี่ แล้วก็ อุ๊ย เต็มมือ นี่ น้ำโปรตีนแบบใส ของตามูฟยี่ห้อมูฟนะคะ อันนี้น้ำเปล่าอีฟิน อันนี้อะไรเนี่ย ก็น้ำเหมือนกันแหละ <laughs> น้ำอีกขวดหนึ่ง แล้วก็ โปรตีนอีกขวดหนึ่ง แล้วก็ นี่เยลลี่ได้เยลลี่มา1 2 3 3ถ้วย แล้วก็ ไข่ต้มซีพี นี่อันนี้คือ วิปล้างหน้าไว้สำหรับล้างหน้านะคะ อุ้ยได้กล้วยมา เตกเนี่ย ได้กล้วยมา ได้ยาอมมาค่ะ ยาอมไม่เจ็บคอ แล้วก็ ยาดมมา นี่ยาดม ตึ้ง น่ารักมากเลยกระปุกกระปิ และสุดท้ายท้ายสุด ชะเดน ไม่ใช่อะไรที่ไหนก็คือ Efin AI efin.finance เข้าไปใช้งานได้ จบละ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับงานนี้